คุณชายสี่พามีเที่ยว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเปิด vlog กันที่เขาใหญ่นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ร้านนี้แล้วนะคะ ร้านบุคลิกนะคะ เขาแอบกระซิบว่าตอนแรกเราอ่านว่าบูโคลิก <laughs> บ่งบอกว่าเก่งภาษาอังกฤษมากๆ จะบอกว่าร้านมีสไตล์น่ารักมากเลยนะคะ นี่ แล้วก็ที่สำคัญเป็น pet friendly น้องหมาเข้าได้นะคะ ทุกคนเข้าคือเข้าไปนั่งในห้องแอร์ได้เลยนั่นเองนะคะ นี่นะคะ เราจะเข้าไปข้างในกัน มีมุมถ่ายรูปเก๋ๆด้วยนะคะ ตรงนี้ เค้กหน้ามันมาก นี่นะคะทุกคน แล้วเขาก็จะมีในโซนของสวนด้านหลัง ซึ่งจะต้องสั่งอาหารเครื่องดื่ม เอ้ย ไม่ใช่อาหาร เขาไม่มีอาหารจำหน่ายนะคะ มีแต่ขนม สั่งขนมเครื่องดื่มนะคะ คนละ1เมนูก็จะได้มาเข้าสวนด้านหลังแบบนี้นะคะ ก็จะมีมุมถ่ายรูปสวยๆแบบนี้ 1เมนูต่อ1ท่านยกเว้นน้ำเปล่านะคะทุกคนร่มรื่นน่ารักมากเลยค่ะเฮ้ย มีพ็อปให้ยืมถ่ายรูปด้วย วิวสวยมากเลยฮะ ใครมาเที่ยวเขาใหญ่ก็แวะมากันได้นะคะ นี่เครื่องดื่มกับขนมมาแล้วนะคะทุกคน
เหมือนแบ
เนี่ยแผลโอ้ย
ใหญ่
<laughs> อื้อหือ <chuckles> ออมเจอไหม เก่งจังเลย <laughs> ตอนนี้เราก็หม่ำๆแล้วก็ถ่ายรูปเล่นเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ก็ได้เวลาปิด vlog แล้วนะคะชายกับมามีก็ต้องขอปิด vlog ที่ร้านบุคลิกแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดใครมาเขาใหญ่นะคะ ก็มาเที่ยวกันได้นะคะ เขาพนักงานน่ารักมากใจดีมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือน้องสี่ขาเข้าห้องแอร์ได้แบบนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ชายกับมามีด้วยนะคะทุกคน เราไว้เจอกันใหม่ vlog หน้าฮะ บ๊ายบายฮะ